สวัสดีค่ะ เพ็ญนภากรรมการบริษัท KNIGHT Corporate Service เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาที่ให้ความสำคัญด้านการศึกษาเป็นหลักนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นบริษัท KNIGHT Corporate ที่จะสอนลูกหลานของคุณนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการสอนของเรา แล้วก็ครูผู้สอน เด็กที่จะชอบเรียนได้หนึ่งต้องชอบครูสอนวิธีการสอน ถึงจะมีความสุขกับการเรียนค่ะ ภาษาอังกฤษสำคัญกับนักเรียนไทยไหมคะ อันดับหนึ่งให้เลยก็คือภาษาไทยซึ่งเราจะต้องเรียนอยู่แล้วนะคะ อันดับสองก็คือคณิตศาสตร์ขาดไม่ได้เลย อันนี้ต้องรู้ 3 ขอเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่สำคัญ ภาษาอังกฤษเปิดความรู้และมีความรู้มากมายแบบไม่รู้จบ สมมุติเรายกตัวอย่างของการค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการรู้เรื่องของ Steam Engine เนี่ยค่ะ ถ้าเราไปเปิดใน Wikipedia นะคะ คุณจะเห็นว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีหลายหน้ามาก ให้ความรู้มากมาย ให้ลิงก์เป็นร้อยลิงก์เลยนะคะ ในขณะที่ภาษาไทยที่เราจะหาความรู้ในภาษาไทยเนี่ยมันจะมีจำนวนหน้าที่น้อยมากเลย คือให้ความรู้น้อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษได้เนี่ยเราจะได้ความรู้มากมายมากมายเลยค่ะ บางคนอาจคิดว่าภาษาอังกฤษยากนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนไทยแล้ว ถ้าเราผ่านภาษาไทยมาแล้วเนี่ย ซึ่งภาษาไทยมีความซับซ้อนกว่าภาษาอังกฤษเยอะมาก เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษง่ายสำหรับคุณค่ะ ลองเปิดใจดูนะคะ ภาษาอังกฤษนี้ง่ายมาก หัวข้อในการฝึกสอนของเรานะคะ ก็จะเป็นส่วนเสริมของหลักสูตรของทางโรงเรียน ในการสอนของเราก็จะไม่มีในหลักสูตรของทางโรงเรียน เช่น การสอนวิทยาศาสตร์ การสอนประวัติศาสตร์ การค้นหา การเดินทางด้วย Google ดนตรี ภาพยนตร์ หรือศิลปะอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งเด็กๆของเราจะตื่นเต้นมากหากเราสอนในเรื่องของพวกนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยได้เรียนเลยในโรงเรียน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นความรู้ที่เอามาเสริมพวกเขาให้เขาได้เรียนรู้ถึงโลกกว้างต่างๆ เปิดโลกให้กับพวกเขาค่ะ พวกเขาก็จะชอบ เด็กๆส่วนใหญ่ชอบค่ะ หนังสือที่การสอนของบริษัทเรานะคะ เราก็จะออกแบบรวบรวมความต้องการของนักเรียนของเราว่าเขาต้องการที่จะเรียนแบบไหน แล้วก็จุดอ่อนจุดแข็งของเขาคืออะไร เราก็จะเอามาสอนเขาให้มีจุดเด่นตรงนั้นค่ะ เป้าหมายของการฝึกสอนของเรานะคะ เราจะสอนให้เด็กมีความมั่นใจ มีความคิดสร้างสรรค์ อย่างเช่นจะมีคำถามว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร และคุณจะทำอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือนักเรียนของเรา ต้องเรียนรู้ที่จะตัดสินใจบนพื้นฐานของความรู้และตรรกะค่ะ